Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
สวัสดีจ้าเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตอาการน้องแมวกันเนาะค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะน้องแมวนะคะก็คือเราได้เลี้ยงดูทั้ง สี่ ตัวเลยนะคะค่ะก็คือว่าพอดีวันนั้นนะตอนที่เขาเอาลูกค่ะมา มามาวางไว้ด้านข้างตรงนี้นะคะค่ะ ก็คือพอดีวันนั้นเราบาร์บีคิวกันนะคะเขาก็เลยย้ายลูกเขาหนีค่ะ ย้ายลูกไปนะคะหนึ่งวันค่ะพอตื่นเช้าขึ้นมานะคะเขาก็คาบลูกค่ะมาให้หนึ่งตัวนะคะ แล้ววันถัดไปอีกวันหนึ่งเขาก็คาบมาอีกตัวค่ะเนี่ยตอนนี้เป็นสองตัวแล้วนะ วันถัดไปอีกวันหนึ่งค่ะ มาอีกตัวหนึ่งค่ะเป็นสามตัวนะคะก็คือเราก็เลี้ยงดูสามตัวนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะทิ้งเวลาไปประมาณ สามสี่ วันค่ะ แล้วเขาก็ก็คาบมาเนี่ยเมื่อวันศุกร์นี้เองค่ะ คาบมาให้อีกหนึ่งตัวก็คือครบสี่ตัวนะคะค่ะก็คือตอนนี้เราก็เลี้ยงดูค่ะ แล้วพอดีวันนั้นนะคะค่ะก็คือตอนที่วันที่ได้รับน้องแมวมาเนาะน้องแมวผอมมากนะ แล้วเขาเหมือนไม่ได้กินนมเนาะเราก็แบบทำยังไง เลยโทรไปหาสัตวแพทย์เนาะค่ะก็คือว่า ให้เขาเปิดร้านให้ค่ะเป็นวันอาทิตย์ด้วยค่ะเขาหยุดงาน แต่เขาก็ใจดีนะคะเขาก็เปิดร้านให้ค่ะ เราก็เลยได้ซื้อนมแล้วซื้อยาหยอดตามานะคะเพราะว่าน้องแมวอะตาไม่เปิดด้วยค่ะ ก็คือเนี่ยตอนนี้นะคะค่ะก็คือเอ่อได้น้องแมวครบสี่ตัวแล้ว เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่าเออเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างอาการดีขึ้นหรือยังโอเคเดี๋ยวตามไปชมกันในคลิปเลยค่ะ
As the chemicals, they take us higher. The night
ก่อนที่เราจะไปดูน้องแมวนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บพริกก่อนนะคะค่ะ ก็คือวันนี้นะ plan จะทำต้มยำกุ้งค่ะเนี่ยค่ะเราจะเด็ดพริกสดๆเนี่ยค่ะจากต้นนี้เลยนะ ไปใส่ในต้มยำกุ้งของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตัดตะไคร้กันด้วยค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะพริกปลูกเองนะคะ ปลอดสารพิษนะคะ กินแล้วสบายใจนะคะเนี่ยโอ้โหเม็ดใหญ่ๆ สีแดงสวยมากเลย นี่ก็เป็นต้นตะไคร้ของแม่บ้านเองจ้าเนี่ยปลูกเองด้วยเนาะตะไคร้นี่งามมากเลย สีเขียวสดใสค่ะค่ะ เดี๋ยวเราก็ตัดตะไคร้นะคะตะไคร้เราก็จะใส่ต้มยำสดๆด้วยเหมือนกันโอ้โหเนี่ยชีวิตอยู่เมืองนอกนะเนี่ยโอ้โหเวลาปลูกผักนะ มีความรู้สึกเหมือนเราอยู่ในเมืองไทยเลย เพราะว่าคนไทยเนาะเขาได้กิน ผักผลไม้สดๆนะคะจากต้นค่ะเนี่ยเราอยู่ต่างประเทศเราก็สามารถกินได้ด้วยการปลูกผักด้วยน้ำมือของเราเองค่ะ
Night's young and it's just begun As she puts her hand in mine.
เป็นยังไงล่ะต้นตะไคร้อวบๆนะเนี่ยโอ้โหเนี่ยเราจะตัดใส่หลายต้นเลยนะคะเนี่ย ต้มยำของเรานะจะได้มีกลิ่นหอมๆนะคะเนี่ยโอ้โหต้นตะไคร้นี่อวบมากเลยเนี่ยเห็นมาปลูกเองนะเออเนี่ยใครที่ยังไม่ปลูกนะลองปลูกเองนะเอาไปกินเองด้วยค่ะเนี่ยค่ะพริกก็สดดูสิคะสีแดงสวยงามมากเลย นี่เป็นพริกของเราจ้าค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะทำต้มยำค่ะค่ะจะทำต้มยำกุ้งนะคะค่ะเดี๋ยวใครว่างมาทานด้วยกันนะคะค่ะ
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
นี่ก็คือน้องแมวจรนะคะค่ะแมวตัวนี้นะคะมีลูกสองตัวนะคะเนี่ยเขาก็จะพาลูกมากินข้าวที่บ้านเราทุกวันค่ะก็คือเราจะให้อาหารเขาด้วยค่ะแต่ตัวนี้เราไม่ได้อุปการะนะคะค่ะก็คือแค่ให้อาหารเขาอย่างเดียวแต่ลูกเขาดูสุขภาพแข็งแรงมากเลยนะคะนี่ก็คือลูกแมวจรค่ะวันหนึ่งๆนะคะจะมีแมวจรค่ะมากินอาหารที่นี่หลายตัวนะคะเราก็แบ่งปันอาหารให้เขากินค่ะค่ะก็คือว่าเออเขาอิ่มเราก็รู้สึกอิ่มใจไปด้วยเนาะค่ะเนี่ยค่ะก็คือเนี่ยเวลาเข้ามานะคะเนี่ยแม่ลูกคู่นี้นะคะแล้วก็จะมีอีกคู่หนึ่งนะคะมีแม่ลูกอีกตัวหนึ่งนะคะแต่วันนี้ไม่มีภาพให้ชมค่ะก็มีลูกอีกสองตัวเหมือนกันค่ะ
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.
นี่ก็คือลูกแมวตัวแรกค่ะที่แม่เอามานะเนี่ยตอนนี้ตั้งชื่อให้แล้วชื่อเจ้าไทเกอร์นะเออก็คือเขาดูเหมือนเสือนะคะเนี่ยค่ะลูกแมวทั้งหมดค่ะที่เราอุปการะนะคะค่ะสี่ตัวค่ะก็คือบางตัวเนี่ยนะตาไม่เปิดเลยนะคะ
Hi Tiger. Yes, Tiger.
ก็คือเนี่ย
Yeah.
ค่ะ
Look at the camera.
เออเข้ามานะแหบหมัดเนี่ยเต็มตัวเลยนะคะเราก็ต้องไปซื้อสเปรย์ค่ะที่ร้าน
Yes, everybody. Huh? Hi, Blackie.
เอ่อร้านหมอนะคะค่ะก็คือเอามาสเปรย์ด้วยซื้อยาหยอดตาด้วยซื้อนมด้วยค่ะ
Hi, Blackie. สี่คนพี่น้องค่ะเนี่ยค่ะตอนนี้นะคะ
ก็คือเนี่ยค่ะการดูแลค่ะก็คือว่า
ได้มาอยู่บ้านแล้วค่ะมีบ้านอยู่แล้วค่ะ
เนาะชีวิตหนึ่งๆนะเขาก็คงรักชีวิตเขาเหมือนกันนะคะเราก็เอ่อดูแลกันไปก็แล้วกันค่ะ
We're gonna be two hearts running wild.
ลูกแมวจรพวกนี้นะคะเขาจะเกิดตามป่าเนาะก็คือว่าที่ไหนมีต้นไม้เนาะเขาก็จะคลอดกันที่นั่นน่ะนะคะก็คือยังไงคะเขาก็จะมีเห็บหมัดเนาะติดตัวมานะคะค่ะก็คือเราจะต้องดูแลกันเนี่ยตัวนี้ตาแดงเลยนะคะค่ะต้องหยอดตาทุกวันนะคะอีกตัวตาก็ไม่เปิดค่ะเนี่ยก็คือการให้อาหารของเรานะคะเขาก็จะกินกันแบบนี้นะคะค่ะก็คือกินอาหารเสร็จแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวแมวก็จะมีการเข้าห้องน้ำเนาะเออเราจะต้องมีกระบะทรายนะคะเอากระบะทรายมาวางไว้นะคะสอนให้เขาเข้าห้องน้ำด้วยตัวของเขาเองก็คือเวลาเรา เออไม่ใช่ค่ะเวลาเขาปวดฉี่ปวดอึเนาะเขาก็จะต้องเข้าห้องน้ำของเราเอง ตัวนี้ค่ะเนี่ยแม่นั่งอยู่ก็เอาเนี่ยตัวมานอนอยู่บนรองเท้าของแม่นะคะค่ะเนี่ยแมวเข้าห้องน้ำค่ะดูนะเนี่ยเขาก็จะฉี่จะอึของเขาเองนะคะแต่ก็คือเราจะต้องสอนเขานะคะค่ะก็คือที่บ้านน่ะจะต้องมีกระบะทรายนะกระบะทรายตัวนี้เราจะต้องทำความสะอาดตลอดเลยนะเพราะว่าแมวเขาเป็นสัตว์สะอาดเนาะเวลาเขาฉี่เขาเยี่ยวเสร็จนะเราจะต้องไปทำความสะอาดเลยนะคะเพราะว่าเขาจะได้เข้าไปฉี่ไปเยี่ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ คนที่รักแมวนะคะยอมเป็นทาสแมวนะคะก็คือยอมทำทุกอย่างนั่นแหละค่ะก็คือเห็นไหมเนี่ยเขาน่ารักมากเลยดูเนี่ยเขานั่งฉี่นะนั่งอึนะเนี่ยดูนะเขาน่ารักมากเลยนะคะค่ะก็คือเนี่ยเอ่อเราหลงรักเขานะคะเราก็ต้องทำเพื่อเขาค่ะเนี่ยตอนนี้ก็ทำความสะอาดกระบะทรายแล้วนะคะตักฉี่ตักเยี่ยวค่ะใส่ถุงนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็เอาไปทิ้งนะคะก็คือฉี่เยี่ยวของแมวนี่นะกลิ่นจะแรงมากนะคะเราจะต้องแบบ ใส่ในถุงมัดอย่างดีเลยนะคะค่ะก็คือว่าเพื่อไม่ให้มีกลิ่นเนาะค่ะแล้วเราก็เอาไปทิ้งที่ถังขยะเลยนะคะแมวสีดำตัวด้านนอกนั่นก็คือแม่ของแมวค่ะเขาก็จะมานั่งมองลูกเขานะคะแต่เขาจะไม่ร้องนะก็คือเนี่ยค่ะให้แม่ลูกเขามองหน้ากันนะคะแต่ก็คือว่าไม่ได้ก็คือแม่แมวไม่ได้ให้เข้ามาค่ะเพราะว่าเขาเป็นแมวจรนะคะเขาเขาเข้ามาพอเราเดินนิดหน่อยนะคะเขาจะกลัวแล้วเขาก็จะเดินหนีก็คือเนี่ยค่ะลูกอยู่ข้างในค่ะแม่ก็อยู่ด้านนอกก็นั่งมองลูกไปกันละกันค่ะ
Now the morning is the afternoon.
เมนูต้มยำกุ้งของเราวันนี้นะคะกุ้งสองกิโลเลยนะคะค่ะฝรั่งชอบกินต้มยำกุ้งค่ะค่ะก็คือมีสามีแล้วก็มีลูกของสามีอีกสองคนค่ะจะมาทานข้าวด้วยค่ะเขาบอกให้ทำต้มยำกุ้งเนี่ยกะทินะก็คือว่าสูตรนี้เราใช้กะทิสองกระป๋องเลยนะคะแล้วเพราะว่ากุ้งมันตั้งสองกิโลใช่ไหมก็คือเนี่ยทำเยอะนะคะค่ะก็คือเราจะใส่อะไรแบบเยอะๆเนี่ยค่ะเห็ดเราก็ใส่แบบเป็นกิโลเลยนะคะค่ะก็คือต้มยำกุ้งของเรานี้นะมันน่าทานมากเลยสูตรนี้ไม่แน่ใจว่ามีใครเคยทำไหมใส่กะทิลงไปนะแล้วมันจะเข้มข้นมากเลยนะคะก็คือเนี่ยสูตรนี้ก็คือสูตรของเราเองเป็นยังไงคะสีสันต้มยำกุ้งเนี่ยมันน่าทานมากเลยนะคะค่ะตอนนี้ตักเสิร์ฟแล้วค่ะโอเคเดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอฝากช่อง MaebanCY ปรัสด้วยค่ะช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.